มานี่มานี่ นี่เห็นอะไรกันไหมคะ เล่มทะเบียนคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย นี่มีน่าเชื่อนะ ได้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เอกสารครบนะคะ เล่มทะเบียนบอกเลยว่าต้องไม่มีชำรุดสูญหายนะคะชำรุดสูญหายจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ ไม่พอเท่านั้นยังมีกุญแจสำรองนะคะ นี่มาให้ 2 ชุดครบๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมาก ได้เป็น 11 ที่นั่งเป็นรถตู้พรีเมียมนะ และคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดอีกต่างหาก สภาพสวยก่อนอื่นไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลอ้อนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากนะคะ คันนี้เป็นรถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่ง เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ตัวรถได้เป็นตัวรถสีดำสีสวยมากนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เอกสารครบ สวยๆหล่อๆแบบนี้อยากได้กันไหมคะ และคันนี้เป็น Hyundai H-1 2.5 Deluxe มาในปี 2015 นะคะ ได้ตัวรถเป็นสีดำสีสวยมากและออปชั่นดีมากๆนะคะ และราคาบอกเลยว่าถูกสุดในตลาดนะคะ ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดได้ถึง 6 ปีนะคะ และออปชั่นคันนี้จะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด Deluxe ได้เป็น 11 ที่นั่งนะคะ และคันนี้เป็นโฉมกระจังหน้านอนนะ คันนี้เป็นโฉมที่ขายดีอีกโฉมหนึ่งเลยนะคะ และมาพร้อมไฟหน้าดวงใหญ่ใสๆแบบนี้ และนี่เห็นอะไรไหม ได้ทะเบียนสวยไปเลยนะคะ 9759 เลขมงคลเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อป 11 ที่นั่งน่าใช้มาก ได้ตัวรถเป็นสีดำ สีสวยมากนะคะร่องรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยมาก สีดำเป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ 16 นะคะ ตรงรุ่นตรงโฉมเลยนะคะ และได้ยางใหม่ปี 2023 นะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ ให้ดูภายในเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ 11 ที่นั่งบอกเลยว่าสมาชิกเยอะแค่ไหนก็ไปหมดนะคะ บอกเลยว่าไปหมดทั้งตระกูลนะคะ ให้ดูรอบๆตัวรถนะคะ สภาพสวยมาก สีสวยมาก ด้านหลังก็ดีไซน์สวยไม่แพ้ด้านหน้านะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟ LED แล้วนะ มาพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้นะคะ และรุ่นท็อปสุดเขาก็จะมีคำว่า Deluxe อยู่ตรงนี้นะคะ H-1 Deluxe นะคะ สัญลักษณ์เขาจะอยู่ตรงนี้ และเวลาเปิดนะก็ง่ายมากนี่ ฝาท้ายเขาเป็นแบบ manual นะคะ แต่เปิดง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมคานด้านหลังกันเลยนะคะ ให้ดูตัวน็อตตัวเมคอาร์คตัวน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะรับประกันตัวโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ได้รับการตรวจสภาพจากสถาบันวันทุคายอินสเปคชั่นว่าได้รับรถเกรด A นะคะ ภายในใหม่มากนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าดูเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพใหม่มากนะคะพรมนี่ดูเลยพรมก็ยังใหม่นะคะ และเบาะแถว 3 ไม่ใช่ และเบาะแถวสุดท้ายค่ะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะนี่ เลื่อนขึ้นก็มีพื้นที่สามารถไว้ของไว้สัมภาระนะคะ ไว้กระเป๋าเดินทางไว้ถุงก๊อฟนะคะ ไปต่างจังหวัดนี้คันนี้บอกเลยว่า ตอบโจทย์มาก สามารถขนของไปได้เยอะ และสามารถนั่งได้ถึง 11 คน บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ออปชั่นก็ดี ราคาก็ดีอีกต่างหากนะคะ และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ และคันนี้นะคะเลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ 169,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ เลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับปี 2015 นะคะ ให้ดูเลยสภาพใหม่มากนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ครบคันนะ และคันนี้พิเศษมากนะ เราติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคัน ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ได้ฟิล์มใหม่มาให้รอบคันนะคะ และภายในนี่ให้กล้องดูเลย ภายในได้เป็นเบาะนี่สภาพสวยมาก ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะยังแน่นยังตึงบอกเลยว่าสภาพดีจัดคันนี้น่าใช้มากๆ และเบาะตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานนะ ก็สามารถนี่ พับเรียบไว้แบบนี้ได้เลย สามารถวางแก้วได้ทั้งหมด 2 ช่อง มีที่วางของนะ วางโทรศัพท์มือถือ วางกระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ คอนโซล ได้เป็นคอนโซลนี่สีดำไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ สภาพแบบน่าใช้ของจริงเลยคันนี้ และราคาก็ดีมากและในส่วนของหน้าจอนี่ หน้าจออย่างดีนะคะ สามารถฟัง FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ สามารถปรับได้แบบนี้นี่ ปรับระดับแอร์ได้นะคะ นี่ปิดอะไรได้หมดนะคะ และตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ บอกเลยว่าขับง่ายนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นี่แอร์ตอนหลังก็สามารถปรับได้จากทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นี่ดู เป็นลายไม้นะคะ บอกเลยว่าสีสวยมากนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะ และคันนี้มีเอกสารคู่มือมาให้ด้วยนี่ เอกสารคู่มือการใช้รถนะคะ มี book service นะ และอย่างที่บอกคันนี้นะ มีเล่มทะเบียนชัดเจนนะคะ เล่มทะเบียนสวยมากนะ รถต้องมีเล่มทะเบียนทุกคันนะคะ แล้วต้องห้ามชำรุดสูญหายนะ ถึงจัดไฟแนนซ์ได้ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว โห เล่มทะเบียนสวยและยังเป็นรถบ้านมือเดียว มีกุญแจสำรองครบ 2 ดอกนะ ลูกค้า คันนี้ใครได้ไปแบบโชคดีมาก ได้เป็นรถบ้านมือเดียวเอกสารครบนะคะไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันมั่ง ภายในห้องผู้โดยสารสภาพสวยมากนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด 11 ที่นั่ง สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ทุกตัวนะคะ ทุกที่นั่งไปต่างจังหวัดบอกเลยว่านั่งสบายแน่นอน เพราะว่าเรานั่งมาแล้วนะ และสำคัญเบาะนี้สามารถหมุนได้ 180 องศาด้วย เดี๋ยวหมุนให้ดู นี่กดตรงนี้ นี่ แล้วก็ เลื่อน มันจะฝืดนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าแป๊บหนึ่ง จะสาธิตให้ดู นี่ อึ๊บ สามารถหมุนเข้าหากันแบบนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวนะคะ มีลูกเล็กนะคะ ให้คุณลูกนั่งนะคะ ให้คุณแม่นั่ง สามารถป้อนข้าวป้อนขนมกันได้เลยนะคะ หรือจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ได้หมดอเนกประสงค์มากนะคะเบาะหมุนได้ มีเวลาหมุนกลับก็ง่ายนิดเดียว นี่เห็นไหมคะอเนกประสงค์มาก เวลาก้าวขึ้นนะคะ นี่ก็มีที่จับอยู่ตรงนี้นะคะ ก้าวขึ้นได้ง่ายมากนะคะ นี่ประตูก็สามารถปิดได้ง่ายแบบนี้เลย เห็นไหมคะ บอกเลยว่าสมกับเป็นรถครอบครัวจริงๆสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น 11 ที่นั่งและยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะ และเป็นรถตู้พรีเมียมอเนกประสงค์มากนะคะ ให้ดูฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานคันนี้สะอาดตามาก ไม่มียัน ไม่มีขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยปากกาเลย เจ้าของเดิมดูแลรักษายังไงอะโห ให้ดูสภาพแบบนี้ ลูกค้าคนต่อไปบอกเลยว่าได้ รถที่สวยสภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันด้านหน้ากันเลยนะน็อตนะคะไม่มีขันไม่มีขยับนะฝากระโปรง ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ A2 บอกเลยว่าไม่จุกจิกแน่นอนนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะใหม่เอี่ยมแบบนี้เลย และนี่นะคะ แบตนะคะเป็นแบตใหม่นะคะ ปีนี้เลยนะคะ เดือน 2 ปี 68 สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอน สภาพดี เป็นรถบ้านมือเดียวน่าใช้ อีกคันหนึ่งเลยนะคะ และราคาก็ดีมากด้วย ราคาถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะ ราคาเพียง 559,000 บาทนะคะ ได้เป็นรถตู้พรีเมียม Hyundai H-1 2.5 Deluxe ปี 2016 แบบนี้นะ ภายในได้เป็น 11 ที่นั่งใครสนใจอยู่นะ บอกเลยว่าต้องรีบต้องไว เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 13,000 บาทต่อเดือน ผ่อนได้สูงสุดถึง 6 ปี ดอกเบี้ยบอกเลยว่าถูกมากซื้อสดร้านเราก็ไม่บวกแวกนะคะ เราฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ และร้านเรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วย รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 กันไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่คนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเราก็มีบริการไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ บอกเลยซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลย แล้วมีน้องแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ สามารถโทร หรือวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเพื่อเป็นการตัดสินใจได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ หลาย ๆ ท่านทำแบบนี้นะวิดีโอคอลดูรถกับเรานะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์พอไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมา ให้ทางร้านเราจัดส่ง แล้วเราก็จะส่งขึ้นรถสไลด์ไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ตอนนี้บอกเลยว่าซื้อรถง่ายดายมากนะคะ เพียงบอกเราร้านเราก็จัดบริการลูกค้าถึงมือทุกระดับประทับใจ แน่นอนนะคะ และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ ร้านเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองอยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลนะคะ สามารถ search ใน Google Map คำว่าไลอ้อนคาร์รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย หรืออยากจะเข้ามาที่ร้าน ร้านเราเปิดทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ และปิดก็มืดนะคะ เพราะว่าเรามีไลฟ์สดสามารถโทรนัดเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็มีการล้างทำความสะอาด ขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยๆคุณภาพดี แบบนี้ไปใช้แน่นอน และเราก็มีบริการนะคะ ตรวจสภาพรถจากสถาบันวันทุคาอินสเปคชั่นว่าได้รับรถเกรด A มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ